มีความคืบหน้าสำคัญจากทางกองทัพอากาศไทยครับ เกี่ยวกับการปฏิบัติการทางอากาศต่อเป้าหมายทางทหารของกัมพูชาครับ โดยทางกองทัพอากาศก็ยืนยันว่าการโจมตีในครั้งนี้เป็นปฏิบัติการเฉพาะเป้าหมายทางทหารเท่านั้นดำเนินการภายใต้กฎหมายระหว่างประเทศอย่างเคร่งครัดครับ และให้ความสำคัญสูงสุดกับความปลอดภัยของประชาชนในพื้นที่ชายแดนด้วยครับ โดยพลอากาศโทจักริดธรรมวิชัยโฆษกกองทัพอากาศครับก็ได้ระบุว่าปฏิบัติการดังกล่าวเป็นการตอบโต้ภัยคุกคามโดยตรงครับ หลังจากที่ตรวจพบการเคลื่อนย้ายยุทโธปกรณ์หนัก การจัดกำลังรบ และการเตรียมการยิงของฝ่ายกัมพูชาครับ ซึ่งอาจขยายวงความขัดแย้งครับ ซึ่งไทยเนี่ยก็จำเป็นต้องใช้กำลังทางอากาศ เพื่อยับยั้งและลดศักยภาพทางทหารของฝ่ายตรงข้าม ในระดับที่จำเป็นต่อความมั่นคงของรัฐครับ โดยทุกภารกิจครับก็ถูกตรวจสอบผลอย่างละเอียด เพื่อให้แน่ใจว่าปฏิบัติการยังอยู่ในกรอบของการป้องกันตนเองตามกฎบัตรสหประชาชาติครับ และยึดหลักความจำเป็นกับความได้สัดส่วนอย่างเข้มงวดครับ โดยทางกองทัพอากาศก็ย้ำชัดเลยนะครับว่าทุกขั้นตอนคำนึงถึงชีวิตประชาชนเป็นสำคัญ พร้อมที่จะเดินหน้าเพื่อรักษาเสถียรภาพพื้นที่ชายแดน และไม่ให้สถานการณ์ทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นครับ